สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ มื้อนี้เรามาอยู่ที่แปลงหญ้าหน้าหนองพุก อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มื้อนี้เราสิมาปลูกหญ้าขยาย แปลงหญ้าเพิ่มนะครับมื้อนี้สิปลูกหญ้าแพงโกล่า ได้ทอนพันธุ์มาจากบ้านห้วยแอ่ง อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ทางผ่านกลับมาบ้านก็เลย ซื้อถอนพันธุ์มานำเลยนะครับ ของเฮานี่ยาวบ่ทันนะครับ แต่ที่ทา พันหญ้าอยู่ แปลงหญ้าหน้าหนองโมงนี่ ก็คือสิ อีกโดนอยู่นะครับ ประมาณ ปลายปลายพฤษภาคมแล้วครับหญ้าจังจะยาว เมื่อคืนนี่ก็ ฝนเป็นสีมันลืดทืดเท่านะครับ ฟ้าฮ้อง แต่ว่าตกปล่อยๆนะครับ อันนี้คือถอนพันธุ์ของเฮา แปลงเฮาเตรียมไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ไถตากดินไว้นะครับ เฮาไถตากดินไว้แล้วมื้อนี้ก็ถ่ารถมาปั้นนะครับ หลังจากรถปั้นแล้วแล้วเฮาก็จะปล่อยน้ำเข้า ปล่อยน้ำเข้าแตงหม่องใดสูงหม่องใดต่ำนะครับเฮาก็จะ ปล่อยน้ำเข้าก่อน เอาน้ำเป็นตัววัดระดับนะครับ หลังจากนั้นเฮาก็จะหว่านถอนพันธุ์นะครับ เอาถอนพันธุ์หญ้ามาหว่าน แล้วก็สิใส่ไม้นะครับ เพราะว่าพื้นที่มันบ่หลาย ก็เลยสิใส่เอาไม้เนี่ยครับ ผูกใส่เสือกนี่ครับ เฮ็ดไว้ทาแล้ว นี่ไม้ผูกเสือกแล้วก็ลากนะครับ ลากไปน้ำยกไปน้ำ ก็สิประมาณ สองสามเที่ยวสี่เที่ยวเนี่ยครับ ก็สิทั่วแปลง ก็ แตะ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 ไปนะครับ พอให้ถอนพันธุ์มันติด ดินแล้วก็ปรับ รูปหน้าดินให้มันเสมอนะครับ เวลาเรามาตัดมันก็จะง่ายนะครับ หน้าดินมันเรียบแล้ว นี่รูปแบบที่แปลงที่รถไถมาเฮ็ดไว้ทานะครับ อันนี้เฮ็ดไว้สองแปลง เฮ็ดเตรียมไว้สองแปลงนะครับ แปลงไก่นี่ ว่าสิปลูกแพงโกล่าเนี่ยนะครับมื้อนี้ล่ะสิปลูกแพงโกล่า อีกแปลงนั่นสิเอาหญ้าในมาใส่นะครับ ก็สิปลูกหญ้าในนำ ให้มันมีถอนพันธุ์ถอนหยังเฮาถ้าเกิดเฮาอยากขยายเฮาก็ขยายได้นะครับ หญ้าใน เอามาฝากพี่น้อง ป้องปายครับ ผู้ปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์สุผู้สุคน รูปแบบการปลูกแล้วแตะมักนะครับแล้วแตะพื้นที่ ผู้เพิ่นถ่ายามฝนเพิ่นก็ รอฝนนะครับ ฝนตกมาซะละเพิ่นก็ปั้นซะละก็ปลูกได้นะครับ อันนี้เฮามีระบบน้ำเลยเฮาก็เลยปลูกได้นะครับ ปลูกได้ทุกยามเอาแตะพร้อมนะครับ ไว้จะ รายงานพัฒนาการนะครับ เฮ็ดแล้วก็ดิถ่ายรูปถ่าย คลิปฝาก พี่น้องปองไป เบิ่งนำกันนะครับ ส่วนแปลงหญ้าหลักตอนนี้ เฮาก็เกี่ยวออกแล้วก็เป็นตอที่สองแล้วนะครับ เกี่ยวออกแล้วเฮาก็ปล่อยน้ำใส่แล้วก็ใส่ปุ๋ยบำรุงนะครับ อันนี้เป็นตอที่สองตอที่สามแล้วนะครับ ก็เกี่ยวแล้วก็ หว่านปุ๋ยให้น้ำบำรุงนะครับ ก็สลับหมุนเวียนนะครับ สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปตาม แต่ละ สถานการณ์นะครับหญ้าใดยาวเฮาก็เกี่ยว ให้งัวเฮานะครับ ลดต้นทุนด้านอาหารนะครับ มีหญ้าสดมีฟางมันก็บ่ได้ไปซื้ออาหารข้นเพราะบันไดนะครับ เฮาก็เสริมไปนำ เสริมหญ้าเสริม อาหารข้นไปนำนะครับแล้วแต่โตแล้วแต่ ช่วงนั้นนะครับช่วงแม่ลูกอ่อนนี่ก็เฮาก็มีอาหารข้นเสริมแหน่บำรุงน้ำนมนะครับ แต่ช่วงปกติเฮาก็ให้กินหญ้า ก็กินหญ้าสดนี่นะครับก็ฟางเขา บรรยากาศยามเช้านะครับถารถไถนะครับช่วงนี้ถารถไถ เสียรถไถมาปั่นให้ก่อนแล้วก็ยังสิเอาน้ำเข้านะครับพอดี แดดแห้งก็สิได้สูบน้ำโซลาร์เซลล์ลาดนะครับ บรรยากาศทงไฮทงนา แปลงหญ้า วันหยุดนะครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สถานการณ์ราคางัวควายตอนนี้ แต่ละพื้นที่นี่ก็สีนาสีหูดีนะครับ เฮากะเลี้ยงไปอดสมอดสาเลี้ยงไปนะครับ เลี้ยงไว้เราขี่ใส่หน้า ใส่แปลงผักใส่ สวนเฮานะครับ มื้อนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับสิขออนุญาต จบการรายงานผล ผู้ใดมีแนวสอบถามติชมแนะนำ สามารถฝาก ไว้ได้นะครับ อยู่ทุกช่องทางของเฮา ทั้ง YouTube Facebook นะครับ เอามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้และการแบ่งปัน มื้อนี้ขออนุญาตจบการรายงานผลแต่เพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ